นะครับ มาที่หน้าจอเลย สังเกตดูที่หน้าจอชัดไหมครับที่หน้าจอนะครับบรรทัดแรก emergency stop นะครับemergency stop ตัวนี้นะครับ เรากดปุ่ม emergency stop นะครับ บิดมาทางซ้าย นะครับบิดมาทางด้านขวานะครับ บิด นะครับ แล้วปล่อยออก นะครับพอปล่อยออกเสร็จแล้วเสียง นะครับซูมมาตรงนี้นะครับ ปั๊มไฮดรอลิก นะครับทำงาน นะครับปั๊มไฮดรอลิกทำงานนะครับไปต่อ นะครับคำเตือน ของ emergency stop หายไป โอเคนะ ทีนี้ แกนนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้มีแกนเรื่องของการยันศูนย์มาด้วย มันเลยเป็นแกน B โดยปกติแล้วจะมีแค่เฉพาะแกน Z กับแกน X นะครับ แต่เครื่องนี้มียันศูนย์ก็เลยเพิ่มแกน B เข้ามานะครับ เพิ่มแกน B เข้ามาอันนี้เราก็เช็คนะครับ ก่อนที่เราจะเลื่อนนะครับ เราก็ดูว่าภายในมีชิ้นงานอยู่หรือไม่นะครับ ภายในมีชิ้นงานอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะขยับเลื่อนนะครับ เลื่อนแกนการทำงานได้ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ต้องแกน B นะครับ ต้องเข้า home home ก็คือบ้านก็คือจุดอ้างอิงนั่นเองนะครับ แกน Z ก็ต้องเข้า home นะครับ แกน X ก็ต้องเข้า home เช่นเดียวกันนะครับมาต่อนะครับ เราจะใช้โหมด ตัวนี้ เห็นมองเห็นไหมครับ ข้างหลังมองเห็นไหม เห็นใช่ไหมครับบิดมาที่โหมด home นะครับโหมด home จุดอ้างอิงของ เครื่อง นะครับ บิดมาที่ home จากนั้นนะครับ พอบิดมาที่ home เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลด นะครับ ความเร็วนะครับ เป็นคูณ 10นะครับ ลดความเร็วเป็นคูณ 10นะครับ จากนั้นกดนะครับที่ home นะครับ แกน B B บวกหรือ B ลบก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับพอกดเสร็จแล้ว นะครับ แกนยันศูนย์นะครับเลื่อนไปที่แกนยันศูนย์แกนยันศูนย์ตัวนี้นะครับ ยันศูนย์ตัวนี้จะ เคลื่อนที่ถอยออกแล้วก็ขยับเข้ามาเพื่อที่จะเข้าจุดอ้างอิง นะครับต่อไป คำเตือนนะครับ เริ่มที่แกน Z นะครับ แกน Z ต่อไปเราก็กดที่แกน Z นะครับ Z นี้ต้องเป็น Z Z บวก นะครับ กดที่ Z บวกตรงนี้ ลองกดดูนะครับ กดปุ๊บ นะครับ ขยับไหมครับ ไม่ขยับ นะครับ ไม่ขยับ เนื่องจากว่าเราจะต้องเข้าแกน x ก่อน เพื่อป้องกันการชนของทูลหรือของเครื่องมือนะครับ เครื่องจะไม่ให้เข้าแกน Z นะครับเราเข้าแกน x ก่อน นะครับแกน x นะครับ เป็น x ลบนะครับ เลื่อนมานะครับ พอกด x ลบปุ๊บ สังเกตดูมันจะเลื่อนนะครับ เลื่อนไป เข้าสู่จุดอ้างอิง นะครับ เข้าสู่จุดอ้างอิง พอเข้าสู่จุดอ้างอิงแล้ว สังเกตดูไฟจะขึ้นค้าง นะครับ ต่อไปแกนสุดท้ายคือแกน Z นะ Z จะเป็น Z บวกนะครับ กดเข้าไป หนึ่งนะครับ ขยับนะครับ ก็จะเป็น Z บวกนะครับ ทีนี้หน้าจอของเราก็จะทำงานได้ปกติ นี่คือการเข้าสู่จุดอ้างอิงของเครื่องนะครับปิดคลิปครับ